ตอนนั้นหนูท้อง แล้วณตอนนั้นเนี่ยคือคนท้อง หนูก็ต้องไปดูแลคนไข้ด้วย แล้วหนูต้องขับรถไปเอง ซึ่งเขาไม่เคย support หนูในเรื่องแบบการรับส่งหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะเขาว่ากลัวติดโควิด ขนาดหนูจะเข้าบ้านเขายังไม่ให้เข้าเลย
อืม
ให้หนูไปอยู่หออีกที่หนึ่ง
Club Friday รักเปลี่ยนไปเพราะภัยโควิด
โควิดทำรักหนูพังตอนซีซั่นหนึ่งจับมือกันซีซั่นสองไปด้วยกันได้ซีซั่นสามปล่อยมือกันเลย
อ๋อ นี่คือ
อืม
สาม ระลอก
สามระลอกเพราะหนูทำงานโรงพยาบาลด้วยค่ะ
พี่เห็นใจมากเลยอะ พี่ขอบคุณความเสียสละนะของน้อง
หนู
ๆ ที่ทำงานแบบต้องดูแลคนอื่นเยอะมาก
ทุกวันช่วงที่ซีซั่นสองเพราะหนูต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามหนูต้องใส่ชุด พี พีอี
พี อี
ครับ
แล้วหนูแบบเป็นลมไปสามสี่ตลบแล้วแบบ
โถ
โอ้โฮ
ช่วงนั้นคือกลับมาหนูก็ต้องกักตัวอยู่แยกกันอีกบ้านหนึ่งกับเขาแล้วก็
ครับ
ค่ะๆ
พอแบบซีซั่นสามมาปุ๊บร่างกายหนูสู้ไม่ค่อยไหวละหนูก็เลยแบบขอถอนตัวออกมาจากโรงพยาบาลสนามแล้วก็มาอยู่ที่ประจำเขาก็แบบเหมือนว่าถ้าหนูออกมาจากโรงพยาบาลสนามแล้วเงินมันก็ได้น้อยกว่าแล้วแบบค่าใช้จ่ายในบ้านก็ไม่พอแล้วหนูก็ถามเขาว่าแล้วเขาทำงานเขาไม่เคยช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านกับหนูเลย
อืม
ครับ
แล้วพอจะแต่งงานกันหนึ่งพฤษภาค่ะแล้วมามาบอกเลิกหนูกลางอากาศตอนหนึ่งเมษา
อืม
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยคือหนูตกงานด้วยเพราะว่าหนูตัดสินใจเลยว่าหนูไม่ไหวกับสถานการณ์แบบนี้หนูขอลาออกเพื่อไป save ตัวเองก่อนเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ๆ
หนูลาออกมาปุ๊บแล้วเขาก็แบบเหมือนไม่ค่อยพอใจค่ะว่าหนูลาออกแล้วเงินค่าใช้จ่ายในบ้านจะพอไหมแล้วเดี๋ยวจะแต่งงานอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
อ้าวแล้ว
อืมๆ
แล้วเขาทำมาหากินอะไรอะ
เขาก็
อานีน ก่อนหน้าเนี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่บริษัทค่ะตอนเริ่มแรกที่จีบกันเนี่ย
ครับ
มันเริ่มจากการโกหกกันก่อนเขามาโกหกหลอกลวงหนูว่าเขาอะทำงานอีกที่หนึ่งมีเงินเดือนเท่านี้เรทเท่านี้
อืม
อืม
แล้วซึ่งมีความเป็นจริงแล้วนะตอนนั้นหนูรู้ความจริงหมดนะคะเขาเป็นเซลล์ของทั่วไปนะคะก็รู้ความจริงตอนนั้นแล้วแต่หนูก็แบบไม่เลิกเพราะว่าหนูว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่อาชีพหรืออะไรจนสุดท้ายที่ตัดสินใจที่ต้องแต่งงานเพราะว่าตอนนั้นหนูท้องแล้วณตอนนั้นเนี่ยคือคนท้องหนูก็ต้องไปดูแลคนไข้ด้วยแล้วหนูต้องขับรถไปเองซึ่งเขาไม่เคย support หนูในเรื่องแบบการรับส่งหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะเขาว่ากลัวติดโควิดขนาดหนูจะเข้าบ้านเขายังไม่ให้เข้าเลยให้หนูไปอยู่หออีกที่หนึ่งพอวันที่เขามาบอกเลิกหนูกลางอากาศหนูเสียใจมากตอนบอกเลิกเขาไม่ได้แบบเดินมาบอกหนูด้วยเหตุผลหรืออะไรนะคะ
อืม อืม
เขาเดินไปบ้านเพื่อนเขาแล้วแบบเขาพิมพ์ข้อความมาบอกหนูว่าเราเลิกกันเถอะ
อื้อฮือ
อ้าว อะไรมันจะง่าย ๆ ขนาดนี้เลย
เพราะวันนั้นน่ะคือหนูไม่ได้ทำงานหนูอยู่บ้าน
ครับ
ค่ะๆ
หนูก็ทำกับข้าวรอเขาแต่ลูกอะแท้งไปตอนเดือนมีนาและเมษา
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
คือหนูก็พักอยู่ในช่วงแบบเนี้ยจริงๆอ่ะหนูก็ยังไม่ได้ออกงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันอยู่ในช่วงที่หนูลาป่วยอยู่คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วแบบทางที่ทำงานเดิมก็บอกว่าถ้าลาป่วยครบแล้วก็กลับมาทำงานได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าจะลาออกเลยก็มาเขียนใบแล้วก็ออกเลยเขามาบอกเลิกหนูก่อนปุ๊บสิ่งที่เขาบอกเลิกหนูเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวกับ
หนูก็เลยถามเขาว่าไม่ไหวกับอะไร
อา
อืม
ค่ะ
หนูตั้งคำถามกับเขาว่าหนูโทรไปเขาไม่คุย ณถึงทุกวันนี้นะคะพี่อ้อยเขาก็ยังไม่คุยกับหนูว่าสาเหตุของการเลิกกันคืออะไรแล้วผู้ใหญ่สองคนอะคุยกันแล้ว
ครับ
แต่ผู้ใหญ่ฝั่งบ้านเขาซึ่งมาบอกเลิกทางบ้านหนูกลางอากาศไม่มีการพูดคุยกันเลยค่ะ
แต่อันนึงนะคะอานิน
อืม
ถ้าเราเอาความเสียใจออกในความรู้สึกพี่อ้อยนะ จริงๆอ่ะหนูไม่ควรอยู่กับผู้ชายคนนี้ตั้งแต่ต้นแล้วหนูเห็นไหม
ค่ะ
คนที่เข้ามา
ใช่ค่ะ
จีบหนูเริ่มต้นด้วยการโกหก หนูจะอยากได้ความจริงใจอะไรจากคนที่หลอกหนูตั้งแต่วันแรก
อืม
ที่สุดแล้วหนูทำงานเหนื่อยแทบตาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเป็นห่วงเป็นใย เช่น เอาเหรอ เออเออออกมาก็ดีนะ เราหาเวลาพักกันก่อนนะ ดูแลสุขภาพก่อน แต่ไม่ใช่โวยวายว่า อ้าว แล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะ แล้วจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวค่ะคำนี้ควรถามตัวเอง คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามต่อให้วันนี้พี่อ้อยว่าผู้หญิงผู้ชายสามารถร่วมกันหาเงินได้นะคะ
อืม
แต่ในที่สุดแล้วว่าภาพหนึ่งที่เรามักจะเห็นก็คือผู้ชายมักจะเป็นผู้นำในเรื่องของการวิจะแต่งงานแล้ว เราต้องสร้างหลักฐานที่มั่นคง เดี๋ยวแต่งงานไปมีลูกเราจะต้องทำยังไง แต่ไม่ใช่มาบอกผู้หญิงว่าแล้วเธอออกมาตอนนี้จะทำยังไงอ่ะ แล้วเดี๋ยวอีกต้องแต่งงานต้องใช้เงินอีกตั้งเยอะแยะ
อืม
แปลว่าเขาปักอกปักใจว่าหนูต้องเลี้ยงเขานะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย คือถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น เวลาที่มัน relationship อะ หรือว่าความสัมพันธ์มันจบลงอะ บางทีบางคนยังต้องตกตะกอนใจอีกสักพักใหญ่เลยนะ กว่าจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่รู้ได้แน่ ๆ ก็คือเขาไม่ได้รักเรามากพอที่จะมีเขาอยู่ในชีวิต เพราะถ้าเกิดว่าเขารักเรามากพอที่จะมีเราอยู่ในชีวิตอะ เขาต้องสู้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะมีกินหรือไม่มีกินก็ตาม
อีกอันนึงนะ พี่อยากให้หนูภูมิใจในอาชีพของหนู
อืม
พี่ไปพูดให้กับน้องๆพยาบาลฟังกันอยู่หลายๆครั้งนะคะ อาชีพอย่างหนูก็อาชีพที่อยู่ตั้งแต่ลมหายใจแรก ยันลมหายใจสุดท้ายของมนุษย์น่ะ คลอดออกมาอุแวะมาก็เจอหน้ากันแล้วอะ
อืม
แล้ววันสุดท้ายก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ลมหายใจสุดท้ายก็ยังอยู่กับน้องๆเนี่ยแหละ น้องๆที่ต้องคอยดูแลเสมอ
ครับ ครับ
และไม่รู้สิ เข้าใจว่าทุกคนกลัวโควิดนะคะ แต่เท่าที่พี่อ้อยเห็น มีเยอะมากที่สามีจะเป็นคนให้กำลังใจภรรยา เพราะรู้ว่างานของเธอเสียสละเหลือเกิน
อืม
ต่อให้กอดกันยังไม่ได้ บางคนไปหาชุด พี พี อี มาใส่แล้วกอดกันอย่างน้อยเป็นกำลังใจอะ แต่ไม่ใช่ว่า เอ้ยพี่นอนตรงนู้นนะ ไม่เอาไม่เอา อย่าเอาเข้ามาในบ้านนะ เดี๋ยวติดเชื้อ
อืม
คำพูดนี้ไม่ใช่คำของคนในครอบครัวนะคะ
ดูไม่ให้กำลังใจกันเลยอะ
จริงๆ มีคู่แล้วทุกข์นะคะ เราก็ไม่มีความสุขกับความโสดแบบที่น้องเป็น
ใช่ค่ะ
ถ้าเจอคู่ไม่ดีนะคะ
อืม
พี่ว่าคนทุกคนสามารถปรับเปลี่ยน แล้วก็ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ไม่ว่าที่มาคืออะไร
อืม
ที่ไปคือ อ๋อ ไม่อยากอยู่กับฉัน จบ และพอวันนี้ พอเวลาผ่านไป หนูเห็นไหมว่าคนบางคนเสียเข้าไปอ่ะ น่าดีใจกว่าได้เข้ามาตั้งเยอะ
Club Friday. รักเปลี่ยนไปเพราะภัยโควิด